สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Earth Protect Squad นะครับเนาะ ซึ่งเกมนี้นะครับเนาะก็จะเป็นเกมการโจมตีโจรต่างๆนะครับเนาะ ที่อยู่ในแมปแต่ละแมปของเกมนี้ครับทุกคน ซึ่งโดยรวมแล้วเกมนี้มันจะออกแนวทหารนิดนึง แล้วก็มีการยิงกันแอคชั่นนิดนึงนะครับเนาะ ออกแบบบู๊ๆแบบผจญภัยนะครับเนาะ ประมาณว่าเฮาต้องกำจัดซุมโจรประมาณนี้ครับทุกคน เอาเป็นว่าเฮามาลองเล่นเกมนี้กันเลยดีกว่า Earth Protect Squad นะครับเนาะ ไปเลย Single Player นะฮะ ก็สิมีอยู่ Training อิหยังวะเขาเอิ้น Training 1 Mission 1 นะครับเนาะ เฮามาลองเล่น Mission 1 กันเลยดีกว่า Mission 1 นี่จะอยู่แถบประเทศอิสราเอลนะครับเนาะ อยู่ระหว่างรอยต่อระหว่างทวีปเอเชียตะวันตกเฉียงใต้กับแอฟริกานะครับเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าอยู่จุดนี้เลย อิสราเอล เอาเป็นว่าไปกันเลย เอาละครับทุกคน เฮามาอยู่จุดอิสราเอลเป็นที่เรียบร้อย เราจะเห็นได้ว่าแถบนี้นะครับเนาะ เป็นทะเลทรายเกือบทั้งหมดครับทุกคน แล้วก็ค่อนข้างที่สิแห้งแล้งอยู่นิดนึงครับ และเพียงแค่นั้นบ่พอ มันยังมีก้อนหินที่แบบคล้ายๆสิเป็นอารยธรรมก็บ่แม่นครับทุกคน โอเค ตอนนี้เฮาทำการหาศัตรูของเฮาก่อนนะครับเนาะ ค่อนข้างสิเป็นทะเลทรายอย่างที่ว่านะครับเนาะ เลยเพียงแค่นั้นพอ เจออะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห ปืนเหรอ สวยแล้วครับทุกคน พอแล้ว ไปดิ ชึบ หมุนซ้าย เออ ก้มหนึ่ง อุ้ย พอตัวอีหยังวะบ้างอันนี้ เฮ้ย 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 เห็นแล้วครับทุกคน นี่เอเลี่ยน โอ้ย เอเลี่ยนอีหลีครับทุกคน เออ ลืมบอก เกมนี้นะ มันเป็นเกมแบบยิงเอเลี่ยนก็ได้ ยิงโจรก็ได้นะครับเนาะ เออ อะไร สวยละ ยิงมันสิ ยิงมัน เออ โอ้โห ตายแล้วครับทุกคน รีโหลดกระสุนด่วนนะฮะ ป๊าด มันค่อนข้างจะเยอะครับทุกคน ไป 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 ยิงมัน ยิงมัน เออ เออ มาดิ มาดิครับ ยิงต้องเบิ่งเลือดเจ้าของพร้อมครับทุกคน ระเบิดไปเลย ระเบิดไปเลย เออ ไป โอ้โห มันค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ไอ้พวกเราจัดการมัน ฆ่ามัน เอาน้ำแข็งใส่มัน โอ้โห ตอนนี้เลือดจะลดแล้ว โอ้โห ได้โปรดเถอะ อย่าฆ่าฉันเลย โอ้ไม่ เออ สลบแป๊บ โอ้โห ทุกคน บ่เพียงแค่โจรที่เฮาสิต้องกำจัดครับทุกคน มันยังมีพวกเอเลี่ยน มนุษย์ต่างดาว แล้วก็สัตว์แปลกๆนะครับเนาะ ในเกมนี้ครับทุกคน เพราะว่ารายละเอียดเกมนี้มันก็บอกแล้วนะครับเนาะ มีทั้งโจร มีทั้งสัตว์ประหลาดต่างๆนะครับเนาะ แล้วก็เอเลี่ยน มนุษย์ต่างดาวประมาณนี้ แถบที่เฮาอยู่ก็จะเป็นแถบทะเลทรายอาหรับประมาณนี้ครับ อิสราเอลนะครับเนาะ โอ้โห บักหลายโต ไผสิไปฆ่าได้เบิด อุ้ย ขนาดเฮาใส่ระเบิด มันยังมีการบินลอยไปลอยมา จั่งซี้มันต้องมีปืนอิหยังที่ดีๆนะครับเนาะ โอเค เอาเป็นว่าเฮาไปลองเล่นอีกตาหนึ่งกันเลยดีกว่า ไปกันเลย มา ขอแก้มือสักนิดนึงนะฮะ โอเคครับทุกคน คันเลือดลด เฮาก็สามารถเพิ่มเลือดได้โดยกดมาหม่องกากบาทหม่องนี้ได้นะครับเนาะ แล้วก็มันยังเป็นหยังนี่ คือหยังวะ อ๋อ เป็นการแทงประมาณนี้ครับ อันนี้อิหยังวะ อะไร ลองดูก่อนนะฮะ อ๋อ เป็นโดรน เป็นโดรนป้องกัน อ๋อ น่าจะเป็นแบบตัวซอยเฮานะครับเนาะ คันมีศัตรูมามันก็สิยิงประมาณนี้ครับทุกคน โอเค ตอนนี้มันก็ยังบ่มีวี่แววครับทุกคน ตามพ่อมานะ โอเคครับพ่อ ผมจะตามพ่อไปทุกสถานการณ์ พ่อเจอแล้ว พ่อนั่นไง โอ้โห ตานี้ไม่ใช่เอเลี่ยนครับทุกคน เป็นแมงป่องทะเลทรายแม่นบ่ อ๋อ เอเลี่ยน แต่ว่ามันเป็นรูปแบบอื่น โอเค ทำการยิงก่อนครับ ตอนนี้ผู้ซอยของเฮาก็ทำการยิงซอยเฮาอยู่กันครับทุกคน จังหวะนี้เฮาต้องใส่ระเบิดครับ เอาไปกิน โอ้โห มันพ่นไฟ ตานี้มันพ่นไฟนะฮะ ตาที่แล้วมันพ่นน้ำแข็ง แต่ว่าตานี้มันพ่นไฟ โอ้โห หยุดก่อนเลย ยิง ตายหนึ่ง ตายสอง อ้าว ยังไม่ตาย ยังไม่ตายนะเฟ้ย โอ้โห เยอะเหมือนกันนะฮะ ตานี้นะฮะ เฮาจะบ่ตายเด็ดขาดครับทุกคน ตอนนี้โดรนของเฮาก็ทำการซอยเฮาอยู่เป็นระยะระยะ พ่อเลี้ยงดูหนูมาตั้งแต่เด็ก ทำไมหนูจะตอบแทนพ่อไม่ได้ โอเค ทำไปอย่าพูดมาก เออ ตายหรือยัง ตายหรือยัง อ้าว กดก็บ่ถืก โอเค ปืนเราหมดแล้วนะฮะ เราจึงได้ใช้ปืนพกเลยนะฮะ ตานี้ โอเค เรียบร้อยยัง เรียบร้อยแล้วครับทุกคน อะไรเนี่ย เก็บไปก่อนฮะ โอ้โห ยังไม่หมดนะเฟ้ย เหลือตัวหนึ่ง ยังไม่หมดงั้นหรือ โอ้โห มาอีกตัว ฉันเป็นทั้งผัวทั้งเมียค่ะ ปล่อยไฟไปเลย ฉันจะย่างกินมัน ฉันจะกินย่างมนุษย์ เออ ก่อนที่จะย่างกินมนุษย์ แกตายก่อนเลยไหม ยิงมันก่อนเลย ผมคิดว่ามันอาจจะมีตัวบอสบ่วะ เอ๊ะ มีตัวบอสบ่วะ อย่าว่าเด้อ ตัวบอสมาตัวใหญ่ๆ นี่ ซวยเลยเด้ ไม่ซวยหรอกน่าพ่อ แต่ผมจะช่วยพ่ออีกแรง เออน่า ไปไปไป ไปดูกันดีกว่าว่าข้างหน้ามันจะมีอะไร โอ้โห ครับทุกคน อันนี้น่าจะเป็นประมาณบ่าย 3 นะครับเนาะ ท้องฟ้าบ่ค่อยสิสดใสปานใดนะครับเนาะ แถบประเทศอาหรับประมาณนี้ แต่ว่าค่อนข้างทะเลทรายนี่ค่อนข้างที่แบบสวยงามอีหลีครับ แต่ว่ามันมีความแห้งแล้ง เฮ้ย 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 อ้าย ฉันเป็นซอมบี้ โอ้โห ตานี้เป็นซอมบี้นะฮะทุกคน แม่นบ่ แม่นบ่ อีหลี อีหลีครับทุกคน เอาระเบิดไปกิน ระเบิดไปกิน เอ้ย เอ้ย มีการหลบ มีการหลบ ฉันหลบได้นะเว้ย โอ้โห ไม่โดนอีกซะด้วย ตายแล้วครับทุกคน ยิงมัน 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 โดน โดน โจรหรือซอมบี้วะ น่าจะเป็นซอมบี้หรือจั่งใด โอ้ หรือว่าโจรวะ ซอมบี้หรือโจรไม่สำคัญ แต่ตอนนี้ฉันต้องการแก ว้า อย่ามาใกล้ฉันเลย ซอมบี้แท้ๆ มึงทรงเหรอ โอ้โห ปืนเราก็มีแค่นี้นะฮะ เอายังไงดี อย่าตายนะ อ๋อ อะไรเนี่ย เอ้ย ไม่โดน ไม่โดน โอ้ย ไม่โดนครับทุกคน โอเค เอ้ย เฮ้ย เชี่ย โอ้โห ตกใจอยู่เลยเว้ย ป๊าด ว่าหั้นดำมืดมาเลยว่ะ ตัวละครว่าหั้นนี่ โอเค โอเค ยิงไปเรื่อยๆ ก่อน มันก็นานตายแล้ววะ ตายแล้วหนึ่ง ไปทางอื่น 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 เอ้ย ไอ้จึบ เก็บไปก่อนนะ เหลืออีกสี่ตัว จะยอมแพ้มันแค่นี้ไม่ได้นะฮะ โอเค ตายแล้วยัง โอ้ ยังไม่ตายเลย ไป แต่ว่านี้ทำการยิงรัวๆ ไปก่อนนะฮะ ซอมบี้แต่ละตัวนี้เลือดมันเริ่มสิลดลงแล้วครับทุกคน หาแล้ว โอ้ย ยิงก็บ่ถืกหัว ฮ่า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  ยิงไม่โดนไปเรียนมาใหม่ ไม่ต้องจำเป็นต้องเรียนหรอก ฉันยิงมั่วๆ มันก็โดนนะเฟ้ย โอเค ตายไปแล้วนะฮะ เย้ โอ้โห ยังไม่หมดนะเฟ้ย อยู่นี่จ้า ว้าย ยิงมัน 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 โอเค โอเค ตายหรือยัง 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 โอเค เรียบร้อย เย้ แต่ว่ามันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ มันยังมาอีกเรื่อยๆ นะจ๊ะ เอ้า จำกัดเวลาบ่วะ น่าจะบ่จำกัดเวลาครับทุกคน เล่นได้ตลอดเนาะครับเนาะ เฮ้ย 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 อะไรน่ะ โอ้โห ตานี้ไม่ใช่ซอมบี้ แต่เป็นเอเลี่ยนอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ เฮ้ย ฉันจะครองโลก ฉันจะบุกโลก ทำลายมันเลย โอ้โห นั่นมนุษย์สินะ หิวมนุษย์เหลือเกิน จับมันมาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้ ฉันหิวมากเลย ก็ช่วยกันสิวะ ช่วยกัน ช่วยกัน จังหวะนี้ระเบิดไปเลยสิครับ ขอให้จุ่มด้วยเถิด จุ่มไหม ไม่โดนนะ โอ้โห ยอมตายเลยไหม ยอมตายเลยไหม ไม่ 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 เสียดายชีวิตนะฮะ ทำการยิงไปก่อน มาดิ จะมาจะหมดก็มาดิครับ มา ท้าชนะ ลุมมัน ลุมกระชำมัน โอ้โห โอ้ เลือดเราเอือ ง่า อร่อยเหมือนกันนะเนื้อมนุษย์ โอ้ย อิ่มเป้ไป อิ่มแล้วก็แยกย้าย โอ้โห ครับทุกคน ตายแล้วหนึ่งนะฮะ โอเคครับ ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับเกม Earth Protect Squad ในครั้งนี้นะครับเนาะ ก็ถือซะว่าเกมนี้ค่อนข้างสิออกแบบมาดีนะครับเนาะ แล้วก็ภาพสวยดีครับทุกคน เล่นได้เพลินๆ นะครับเนาะ มีแมปหนึ่งนี่บ่ได้จำกัดเวลาครับทุกคน เล่นได้เพลินๆ ไปเลย แล้วก็มีซอมบี้ออกมานะครับเนาะ แต่ว่าตัวละครนี่มันก็สิบ่ได้ซ้ำกันนะครับเนาะ ก็สิมีตัวละครใหม่ๆ มา อย่างเช่น UFO ลอยได้ แล้วก็ยิงเฮานะครับเนาะ แล้วก็มีซอมบี้ แล้วก็มีเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวนะครับเนาะ นี่ก็ถือซะว่าเป็นเกมอีหยังที่น่าระทึก แล้วก็ลุ้นดีนะครับเนาะ ก็เป็นว่านะครับเนาะ คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆ นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมและเกม Earth Protect Squad ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย